มาบอกดวงชาววันพฤหัสบดีค่ะ จากวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันพฤหัสใน ห้า วันนี้ แม่หมอจะมาบอกทุก ห้า วันนะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้น เริ่มวันที่ สิบหก นะคะ ชาววันพฤหัสบดี คุณได้ไพ่เดมูน ไพ่พระจันทร์เศร้า อาจจะให้ผลดีด้านงานที่ใช้จินตนาการนะคะ ส่วนด้านที่ไม่ดีจะเป็นความรู้สึกวิตกกังวล คิดมากในสิ่งที่เราได้พบเจอได้ยินมาทำให้กังวลใจหวาดกลัว หรือไม่ไว้วางใจใครในช่วงวันนี้นะคะ เป็นการปรุงแต่งที่เกิดจากจิตใต้สำนึกของคุณ เกิดจากความหวาดกลัวอย่างนี้นะคะ คุณคิดขึ้นมาเองวิธีแก้ไขวันนี้ ขอให้มองโลกตามความเป็นจริงค่ะ เรื่องที่เกิดถ้าเราไปพบไปเจอ มันเป็นเรื่องของเขา หรือสิ่งที่คนได้รับ ก็จะเกิดจากการกระทำของเขา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เราไม่ได้มีส่วนไปทำให้เขาเดือดร้อน เราอย่าเก็บมาเป็นเรื่องที่เป็นกังวล เหมือนหลวงปู่เคยบอกว่า ความทุกข์ความลำบากใดๆ ก็เป็นกรรมของแต่ละบุคคล เราแค่รับรู้ แล้วก็ปล่อยวาง อย่าเก็บมาเป็นทุกข์ เราสามารถทำได้ค่ะชาววันพฤหัสบดี ก็แค่ในหนึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป คุณอาจจะคิดในวันนี้ได้รับข่าวมาได้ยินมา ก็วิตกกังวลใจไปอย่างนี้นะคะ มาถึงวันที่ สิบเจ็ด ไพ่สี่ไม้เท้า ความมั่นคงด้านการงานของคุณ คุณรู้สึกได้ด้วยตัวคุณ ชีวิตจากวันนี้ไปจนแก่เฒ่า คุณสร้างหลักฐานให้กับตัวเองได้พอสมควรนะคะ ไพ่ใบนี้จนถึงแก่เฒ่าเลย คุณรู้สึกได้เลยค่ะ มาถึงวันที่สิบแปดนะคะ คุณได้ไพ่ราชินีถ้วย นี่คือ วันนี้ คุณจะทำหน้าที่ของคุณ บริการค่ะ ทำให้คนอื่นสบายใจมีความสุข ถ้าคุณเป็นแม่บ้าน คุณก็ดูแลเอาใจใส่สามี เอาใจใส่ลูก ทำงานบ้าน ทำกับข้าวอย่างนี้นะคะ ในที่ทำงานก็จะเกี่ยวกับงานด้านบริการค่ะ เป็นตำแหน่งที่ต้องดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นค่ะ แต่คุณก็ทำออกมาได้ดี และก็สมกับตำแหน่งนี้นะคะ มาถึงวันที่สิบเก้า คุณได้ไพ่เดวิลค่ะ ไพ่ชุดหลัก นี่คือกิเลสมนุษย์นะคะ อาอยากได้อยากมีอยากเป็นนี่ความคิดของมนุษย์ จะมีอยู่ในตัวทุกคนค่ะ หรือ คุณยังมีสิ่งที่ ติดค้าง มีภาระ ที่ยังสะสางไม่เสร็จวันนี้นะคะ คุณยังต้องทำต่อไป จะเกี่ยวกับงาน หรือ หนี้สินหรือภาระอย่างนี้นะคะไพ่เดวิล ด้านความรัก ก็ให้ระวัง เกี่ยวกับเรื่อง ไปเกี่ยวข้องกับคนไม่โสด หรือคนไม่โสดมารักมาชอบเราอย่างนี้ค่ะ มาถึงวันที่ยี่สิบคุณได้ไพ่ The Empress ความสุขสบายทั้งกายและใจได้เกิดขึ้นกับคุณ วันนี้คุณจะทานอาหารได้อร่อย มีความสุขใจค่ะ ขอให้ระวังน้ำหนักเพิ่มนะคะ นี่คือพลังงานของชาววันพฤหัส ตลอดห้าวันนี้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องเครียดต้องกังวลนะคะ เพียงแต่คุณเก็บมาคิดในวันที่สิบหก งดเสี่ยงดวงนะคะ ชาววัน พฤหัสค่ะ อ่าก็มีประมาณนี้ค่ะ แม่หมอขอเป็นหนึ่งกำลังใจเหมือนเดิมค่ะ ขอขอบคุณผู้เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณผู้เข้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ